มาหาเห็ดครับวันนี้ ตอนนี้ทีมงานเรียกแล้วครับ เจอเจอเจอเห็ดปลวกครับหรือเห็ดโคนนะครับ
กำลังจูมๆก็มีนะครับ
นี่ครับเห็ดปลวกครับ เจอแล้วครับ
นี่นี่
อยู่นี่อีกครับ นี่ครับเห็ดปลวกครับ ตอนนี้กำลังตามหาอีกครับ เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว
สามจุ่มแล้วตุ้ง
นี่ครับ
นะฮะมันก็เหยียบเลย
ทีมงานครับ
ใช่ป่ะ อันนั้น
บอกว่าแกงเที่ยงครับวันนี้
ใช่ป่ะลิใช่เล็ก
นี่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 
โอ้สามจุ่มผมไม่เห็น
นี่นะนี่นะ
จุ่มหนึ่งอยู่
อยู่พี่อยู่พี่เออ
ไฟไหม้
เก็บเก็บเก็บ เก็บเล็กเก็บ
นี่ดิจุ่มนี่ก็จุ่ม
เออเก็บนี่เก็บตัวนี้
แกงสะสม เนื้อแกงแหลงแกงไก่
แกงเที่ยงนี่เลย นี่ครับวิธีเอาครับ
ที่ทางจีนเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกหลายดิ
อ๋อครับไม่ต้องรูปครับ อืมอันนี้เสื้อมันเนาะ
อ๋อสำเร็จชีวิตไม่ได้เห็นนี่เนาะ
อืม นี่ครับ ไหนครับเพชรครับ นี่ครับโอ้โห
เปื่อยเลยเนาะ
นี่ครับกำลังตูมเลยครับ ดูเห็ดปวกครับหรือเห็ดโครนนะครับ ตอนนี้ครับทีมงานไทยบ้านขั้นเทพนะครับ มาหาเห็ดครับวันนี้
จุ่มพร้อมดินอนนอน
โอ้โหดูครับตะกร้าครับ ดูที่ตะกร้านะครับโอ้โห วันนี้
ฉันได้ฉันได้ฮะ โอ้เห็นเนาะ
โย
ดำเนาะ
ไม่ได้เห็น
เจออีกแล้วครับ
เยอะเลยเยอะ แล้วก็มีอยู่ เป็นจุ้มสวยๆครับ
พอได้อยู่ครับ
ดอกนี้โอ้ดอกนี้น่าจะ
วันนี้
น่าจะโดนตุ้ง
ต้องเหยียบไปแล้ว
ตุ้งตุ้งไม้ฟาดครับ โคหักครับ
ตัวนี้ครับ ดูครับทีมงาน ครึ้มฝนมากครับวันนี้ แต่อยู่ในป่านี้ อบอ้าวมากครับ ทีมงานหาเห็ดครับ
ทีมงานหาเห็ดครับไม่ใช่ทีมงานหาเห็ด
นี่ครับ วันนี้เรา มาหาเห็ดกันครับ
เออฟังเนี่ยพอเขา กล้าคิดดิ
อืม นี่ครับ เจอแล้วครับ เห็ดอะไรครับนี่ แถวบ้านเรียกเห็ดหำพานนะครับ <laughs> นี่ครับ บ้านคุณเรียกอะไรครับ
เนียวครับ
นี่ครับทีมงานครับ เห็ดหำพานครับ มัน
มันจะหกหน่อยนะครับ เสียงเป็นเสียงมาเออกกิ้งทะลักทะลักออก
นี่ครับเจอแล้วครับ นี่ครับ
เสือห้าห้าขาด เหนื่อยใจแหงเถอะล่ะ
นี่ เหนื่อยมากครับ มีบ่ทางน่ะ อ๋อเจอแล้วครับทางนั้น โอ้โห ทีมงานไทยบ้านขั้นเทพเราครับ เข็มห้วยขั้นเทพครับ
เฮ้ย ใส่สูตรอีกแล้ว ใส่สูตรขี้อีกแล้ว
ดูครับ เพิ่งเข้ามาครับ
สามดอกก็ใช่ ถึงเฮ็ดถึงเข้าเฮ็ดถึง
นี่ครับนี่
ถ้าเรามาหาเฮ็ดเพิ่งอีกแล้ว
นี่ครับเห็ดครับ
เออนี่นี่คืออย่างวะ
เห็ดครับ
เฮ้ยเออ
มาเล็กมาเอา
เฮ็ดยัง
มาเอาไม่เล็ก
ทำหอเฮ็ดฮะ เฮ็ดดิน
นี่เหรอ
อืม
นี่เหรอโคตรศูนย์ นี่เหรอ
เปื่อยครับ
เนี่ยนะฝนตกครับ
ฝนตกเยอะไปครับ ไปก่อนครับวิธีอีสานนะครับ
เข้ามาช้าไป
หาอยู่หากินครับ ดูครับ เห็ดครับ พี่พี่ขึ้นมาพี่เล็กไปบ่ได้นะ มันบ่มี
ใช่เฮ็ดงามเฮ็ดเบื่อ
แกก็มาเอาเห็ดขาด
ขาดอีกแล้ว
นี่ขานี่ก็
ขาน้อยเหรอ
อืม ไม่รู้เห็ดอะไรครับอันนี้ กินแล้วอาจตายแน่นอน นี่ครับวิธีป่าครับโอ้โห
ไอ้ดิว เขาบอกว่าคนเราเนี่ยสามารถกินลาวาได้เทื่อเดียวเท่านั้น เชื่อแน่
อืม ห่างก็ตายเลย
อืม
กินไม่ได้เลยเหนื่อยเลย ดิว
เห็ดข่า
โอ้ โอ้เสีย
ก็เฮ็ดถึงเนาะพอ
อืม
หลายเนาะ ไม้ที่แข็ง เฮ็ดถึงเฮ็ดถึง
อ่าเห็ดเฟืองเข้าเด้เนาะ
โอ้ตายเจอ ดูให้อย่างวะ ดูให้ดินเนาะ
เออไม่เห็นเหลือไปเอาหน่อยมั้ย เห็ดดินนี่เนี่ย โอ้ยังสวยเลยดอกสวยเลย
ดินเลย มีคนละฝากฝั่งเลย พอสบู่บืนเลยเนาะ ลอยลอยลอย เฮ้ยแข็งอยู่แข็งอยู่ แข็งอยู่ ดอกเต้
อืม ซ้อมยิงปืนขนาด ข้าพยอดเมืองขวางครับ ซ้อมยิงปืน
ใครเขาเยอะ หมักอันนี้นี่ คือแบบ
โอ้โห นี่ครับ
โอ้
คิดถึงตอนเด็กๆครับ
งานนะ
นี่ครับ
ไม่นะ
นี่ครับคิดถึงมากครับ กินได้ครับ
แปลดีเนาะ มันก็ได้สมมุติ
อือหือไม่หวานเลย ยังสุกบกหักเลย
การส่งสดีก่อน
นี่ครับ เห็ดปลวกครับเปื่อยครับ เปื่อยจริงๆ เปื่อยอีหลีอร่อยนะครับ นี่ครับก็เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ เห็ดครับ นี่นี่นี่ ใคร
เพื่อ
ออกจากป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไป
ดอนอื่น
ป่าอื่นนะครับ เรียกว่าดอนใหม่นะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับดอนใหม่ เจอแล้วครับทีมบอกทีมงานบอกเพิ่งลงมาครับเจอแล้วครับ
นี่ปากนี่ไปขี้อยู่
ปวดขี้ปวดขี้
จุ่มปุ๊บ
อย่าเข้ามานะครับขี้อยู่ครับ
จุ่มนี้จุ่มหันอีคุณจุ่มหันอีฟ้าคุณ
โอ้โหตอนนี้ครับ
เหี้ยกูถูกใจ
เต็มแผ่นดินอีสานเลยครับเห็ดปลวกครับ
เออของ
ไอ้ดิวอันไอ้อย่างนี้เห็น
ชิมชิมชิม
เหี้ยวะไม่ถึง
นี่ครับเห็ดปลวกครับ เต็มแผ่นดินอีสานเลยครับ
ไอ้ดู
จิ้มบัด
นี่ครับ ยาวมาเลยครับ นู่นครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ
ทำไมก็บอกเสร็จแล้ว ก็มี
ได้เนี่ย ถ่ายทำเลย มดอะไรวะตัดจังเลย เฮ้ย ตุกเล็ก มาครับ คอยกำลัง
กำลังขี่อยู่
นี่ที่ดินอ่ะ ที่ดินแยกไว้พี่ เอ๊ะมันก็เลาะอ้อมมาเลยปะ
อืมอืม
อ้อมมาเลย
เอามาแล้วเหลือมีแค่นี้แหละเออ
อ้อมตารางเมตร สี่ชั่วโมง อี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  ตามมาไปจุด โอ้ยกลับแนวเลยอยู่นี่ ยินมันห้า โอ้ยบาดล่างนี่ อยากไปล่างแล้ว
นี่ก็เห็ดดินแล้วนี่ นี่นะ
เล็กอ่ะไม่เสร็จแล้ว
มันดีมันจี้มัง
เราอุตส่าห์กูมาบักนานเรากู
ดีสวยงามมาก
อืมของหอยงามกว่า
เห็นดีดีมันไม่ไรดูกว้าง ดูให้ดี
ก็เจ้าเห็นหยังอยู่คือดังเนี่ย
ดูหู
นี่ครับ ดูคนนี้ครับ เขาเอาไปเรื่อยๆครับคนนี้
อืม
นี่ครับโอ้โห งามๆเลยครับ
ก็มาดีนะ
เล็กๆเห็ดแดง กำลังออกเลยโอ้งามๆเลย
เปิดหัวได้ดี
เล็กๆ นี่ เออเอาเลย
เอาดูไปเลย
ฮั่นไม่แน่
อย่าง
คือเคยเอาอยู่นะ นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยโบเมนโบเมนเล็ก
ขอพี่ว่าบ่แม่นเหรอวะ
อืมเสียงเขาดัง
จักวะ
เสียงปืน
ปืนยัง
เขาซ้อมยิงปืน อยู่ค่ายพยศ
ดังพอดี
เออ เบิ่งไหม
ปืนยัง
ฮั่นน่ะ ฮะทาวโวตึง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  ตึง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  ตึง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  นี่นี่ไก
ไปไปมาแบบนี้
เห็นยังวะ เห็นยังเหรอ
เออเห็นเบื่อ ไปไปมาไว
คือไข่อยู่เนาะ
อืม
คือไข่ลงเนาะ ใช่ไหม
นี่นี่นี่
ดูครับเห็ดปลวกครับ
นี่เนาะ
เจออีกแล้วครับ
เจออีกแล้วครับ แปดสุมครับ
เจออีกครับ
เป็นไข่เลย
เป็นไข่ครับ
โมเมนต์โมเมนต์
ตีเอาครับ ไข่เห็ดปวกก็มีครับ ไข่ ไปไป
ดูครับโอ้โหเจออีกแล้วครับ
ดูดีๆครับดูหีหนูครับเอาเลยแม่
อ้าววันนี้หมานครับวันนี้
ใช่นี่ฮะ
โอ้
มันหมานครับพี่น้องมันหมานครับ
ขยางรถ ขยางรถบ่หัวนี่บอกเลยบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
ต้องเสียเงินค่ายางรถก่อนนะ
นี่ครับฝั่งนี้ก็หนึ่งดอกครับ
ผมเอาไปลบกับประยุทธ์
แดงก็มีครับ เลาะนี่ถ่ายเห็ดแดง โคตรแดงเลย
ใช่
นี่ดิที่พึ่งเหรอ ที่พึ่ง อันนี้สีแดงจัดเลย
ใส่อันเดียวจะมาฟังหนึ่งดอกนี่
นี่
ชุ่มมึงไง
นี่ ไม่ใช่อย่างเนาะ
ดูครับ
ที่พึ่งเนาะ
เห็ดอะไรครับเห็ดผึ้งครับ
อืม
เห็ดพึ่ง
ใช่ครับ
นี่เหรอ
เห็นไหม
เอาไปก่อนครับ แข็งดีดิ
อืม
เฮ้ยไม่เหรอ เฮ้ยไปสะสมก่อนกูยันเห็ดเบื่อครับ สะสมก่อน เอาไปทิ่มนี่หลัง
อะไรวะใครติดทิ้งวะ
นี่ครับเห็ดปวกครับโอ้โหเจออีกครับโอ้โห นี่ครับ
อ๋อพูดดิพูดดิ
เจออีกครับ
โอ้พูดโอ้พูดโอ้พูด
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
อ้อมสูงเลยอ้อมสูงเลย
นี่ครับ
โอ้สูงเลย
เลาะเลาะนำนี้
เจอครับเห็ดปวกครับ
นี่นะเห็นอย่างนี้นะ
ทีมงานตื่นเต้นกันมากครับตอนนี้ โอ้โหมาเจอแบบนี้ก็
อยู่ตรงง่ายดอนแล้วครับรุ่นนี้
ไม่เบิ่ง
อีกอย่าง
นะ
สี
ทิมเลยทิมเลย
นี่ เห็นเห็ดปอกดีกว่าเห็ดอื่น
โจ๊กอีหลีที่ปวกดีกว่าเลย พันขนาดยุงกัด อันนี้ไม่หูกาย ทางมือหัวกาย
เออกำลังเข้ามาเอา
ดูครับ
สงสัยกูสิบได้จิ้มห้ากระบาดนี่ นี่เนี่ย
มีมีดอกมีมีเปื่อย
กระตามาใกล้ๆใกล้ๆ
โอ้โห งานนี้มีเฮครับ
อุ้ยหักเลย ขอออกมาท่านทำมาให้เลย
โอ้โหนี่ครับ กำลังตุมๆนะครับ
เขายังเหงาทั่วจนหัก
อือหือ
จิ้ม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  จิ้มงัดขึ้น
โอ้วันนี้ครับ
มาจิ้มเลยครับ
นี่ครับคนจะหมานครับ
ต้องเสียก่อนครับ
อืม
ต้องลดเสียก่อนแล้วจังมา
ต้องเสียเงินครับสามร้อยห้าสิบเงิน
ทางหน้าที่ก่อนว่า
ดอกตูมเลยครับงามๆครับ
แต่ดอกตูมนี่แหละเนาะของดอกก็ งัดยันพยาดานครับพญานาคครับ อายุอันนี้เนาะเจอเฮ็ดอันนี้
อืม
อีหันมันบ่เห็นเนาะ
ดูครับ ทีมงานเรียกครับ มาเจอเห็ดครับเห็ดละโงกครับ
ว่าลูกไม่ได้แก่
งามค่าขนาดนั้น
แบบยัง
อืออือรถของที่
นี่ครับเจอเห็ดละโงกครับ
แต่โง่ครับ
นี่ครับ สวยๆเลยครับ
วางคนเขียดนะครับ
โคตรสวยครับ ข้างในอีกประมาณสี่ร้อยห้าร้อยดอกครับ
ขึ้นมาเลยครับ มีอยู่ใน
นี่ครับ เจอให้ไข่เห็ดละโงกอีกครับ โอ้โห
ชาติเลยครับ
โคตรหมานเลยครับหมานหมานพี่น้องหมาน
งามบ่ งามที่เราจะนี่
นี่ครับ เห็ดละโงกครับ
สวยบ่
สวยๆเลยครับพี่น้อง
เฮ้ยมีอะไรวะมีเขียดด้วย
คงไม่มีความหมาย
เนี่ยเฮดง
อืม
เข้าไปปริญญา
งามเลย
ได้มาแล้วเมียไม่อยู่
นี่ใส่เศษกัน เห็ดขา
นี่ก็
โอ้โห
โอ้เปิดแล้ว
เห็ดปลวกของเราครับเห็ดโคนครับ
อ๋อ หอมบนปุ้ยบนที่ดิน ไปเลาะต่อ
ต่อเนื่องครับ
ไม่น่าทำเลย
โอ้โหครบเลย เลาะเลาะแถวนี้ มีเจอมีละโงกออก งาม ที่เราคือได้ ที่ละโงกมา ไม่ยัง
ไหนดื้อมัน
เห็ดดิน
ตั้งเรื่อยเรื่อยเรียงเลยเลยเนาะ โอ้ครับขนาดนี้
เออปกติมันสิ ตั้งเทเลอร์เทเลอร์ไปเลยเด้
คือสั่งให้ส่งให้ได้เกงแล้วเหรอ
อืม
ย่างตามน้ำอยู่บ้าน
ไม่ได้เนาะ
นี่ครับ เห็ดปลวกครับ เจออีกแล้วครับ หนึ่งฝูงใหญ่ครับ หนึ่งฝูงเลยครับ
แต่มันบานๆหน่อยนะครับ
โอ้โห จะบ้านหน่อยนะครับตัวนี้ โอ้โห หนึ่งฝูงใหญ่ครับ ทีมงานบ้านเฮาครับ โอ้โหตัวตูมก็มีนะครับ
มีกำลังใจขึ้นมาในแนวนี้
ตูมๆเลยครับ โอ้โห เดินมาเหนื่อยครับ ก็เห็นแบบนี้ก็โอ้โห
ดีใจนะครับเออ
ดูครับใหญ่ๆเลยครับ ดูครับใหญ่ๆเลยครับ นิ้วโป้ครับ
อยากถอดใจครับ
อือหือ เดี๋ยวไปดูอีกนะครับ กับทีมงานนะครับ โอ้โห นี่ครับมาเจออีกนะครับ โอ้โหหมานมากครับวันนี้ โอ้โห
ถ้ายางมีหัวคงจะไม่หมานะครับ
อีกจุ่มใหญ่ครับ อือหือ
ถ้ายางมีหัวคือสิประมาณเนาะ
นี่ครับโอ้โห
เฮ้ยนี่ต้องไปหัวอีกรอบเฮ้ย
นี่ครับ อีกจุ่มใหญ่ครับ
อยากให้
นี่ครับ
ตามน้อยอยู่ดิ
นี่ครับ เจออีกครับนี่ครับ
เดี๋ยวโผล่ขึ้นมาเฮ้ย
ดอกใหญ่ๆเลยครับ โอ้โห
เจ็บบักกาจุด
เบิ่งตัวเบิ่งตัวตูมน้ำเด้อมันมีตัวตูมน้ำอยู่พุ่นก็มีตัวตูม
กายเนี่ยแถวหัน
มันดู
หลายก็อยู่นี่อยู่อยู่หัน
อ่าละเอียดได้กายจุดได้
อย่าเหยียบตัวตูมเด้อมึงเบิ่งตัวตูมดีๆ
เป็นร้อยฝั่ง ขนาดนี้
นี่ครับ
มันหัวจะไป
โอ้โห นี่ครับกำลังเอาอยู่ครับ
พอเชื่อมันไว้เลย
ดูครับจะเต็มตะกร้าแล้วครับ นี่ครับ ตุ่มๆสวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่เลยครับ
อืม โอ้ยแต่ก็รีบเที่ยง
ใช้เราจะ
โอ้โหดูครับ หือ หมานครับหมาน
ต้องทางวิธีนี้แล้ว ทางวิธีนี้ไม่ใช่
ดูทีมงานเอาครับ โอ้โห
แต่ปลาหลายแถว
มุดป่าเลยครับ
ปลาดูดงครับ
ดูครับ เสาะหาไปเอาครับ เยอะมากครับ โอ้โห ดูครับ งามๆเลยครับ เห็ดปลวกครับ
โอ้แต่บักอลิก
นี่ครับ นี่โอ้โห
เสียดญาติ
มาเข้ามาเอา
หาเบิ่งมันกำลังสิเกิดบ่นี่
โบเมนโบเมน
จี้มันลงไปนะ
สุดยอดมากครับ
นะ
นี่ครับ ตุมๆครับ กำลังขึ้นเลยครับ นี่ครับ
ว่ายังเอาบ่เบิดอยู่นี่
เดี๋ยวหารอบๆก่อนนะครับ
ดอกตุ่มๆเลย
ตุ่มๆเลยครับ ตุ่มๆสวยๆเลยครับอือหือ
น่ะ
อื้อหือ
พูดเพราะเสียงหายใจ